คลิปแรกหนูมาสัมภาษณ์พ่อสายพ่อสายหายไป เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะ
ศูนย์เก้าตัวตัวตัวเต็งศูนย์เก้าตัวตรงเลยแล้วจะบ่ได้สิกลับ
บ่ครับ บัดนี้โค้งสุดท้ายพ่อฝันอีกบ่
ซุ่มเบิ่ง บ่บ่ฝันหยัง
ซื้อไว้แล้วฝันดีบ่
มันมันเมียโพดบ่ได้ฝันดอกลูก
เมียปลาซิวบ่ค่ะ
เออเมียเรื่อง <laughs> ไปหยังเนี่ย
ไปตึก
<laughs>
บ่มีเวลาฝันเลยแม่นบ่ครับ
ปลาซิว
เออ
ลุง
งวดนั้นฮะ
ถามเพิ่นเพิ่นถือเคยเพิ่นเลขสูตรนี้เฮ็ดมาเข้าหางวดซ้อนบ่พ่อ
งวดที่หาวังหันละแต่กี้บ่เคยซื้อจักเสียย่านมันผิด
อื
เลยเฮ็ดทวนหลังเบิ่ง
อืม
มครับ
โอ้โหมันเข้าอีหลีตัวว่าเดาเดาแบบนี้มันก็แม่นอยู่ตัวเดียว
อืม
ก็เลยยึดเอาเลยถือเอาเลยแล้วได้ตัวเดียวนึงได้เหรอ
อืม งวดว่างหันเขียนเลขไว้หนึ่งหกฝันว่าได้ทองสองบาทคันมันพูดจังหนึ่งนี่โยนเลยเด้อโยน
บ่ได้กลับได้ขันมามาตรงเลย เออ โยนเลยกับพี่สาวเราให้
ว้ายก็ใส่หมดมีพุ่นแล้วคันปานนั้น
ฝันดีเนาะไอ้เนาะ
เจ้า
ฝันดีอีหลี
คันซื้อไว้แล้วฝันว่าได้นั่นได้นี่
อ่า
แล้วเบิ่ง
แล้วงวดนี้ฝันว่าได้หยังไป
ฝัน
ข่อยสิเว้าสู่ฟังบ่หันแล้วพาข่อยไปหน้าเฮ้ยเว้ามาข่อยขนคิงลุก
บ่ อืม หายได้นี่บ่น้ำเนี่ย
แล้วอันพาข่อยรถเจิดลงไหม
ฮะงวดนี้บ่
โอ้ยมันนั่น
งวดว่าหันแล้วนี่ท้ายรถข่อยนี่
โอ้ยไปหน้ามันแข้งมันนั่น
เย็บแม่นตำเสาไฟฟ้ากันลงหันบ่เหลียทั้งผัวทั้งเมีย
อันพ่วงขางมันแข้งแง่งๆไปเลยนั่นลง บ่ตกใจหรอกพอนเคยนั่นมัน
อ๋อ
จักว่าอีหยังดึงออกใครตัวหมู่ข่อยบ่ตายว่า
เบา มันเบานะ
จ้
หันว่าหัน
พ่วงมอ
า
ใดๆนี่ดินี่
ไซค์พ่วงขางมันสิมาเต็งคนมันมัน
อืมอืม
ซื้อเลยท้ายรถนั่นห้าสามเจ็ดก็ซื้อไว้
หนักทั้งพี่ โอ้ยบ่มีหรอกเดี๋ยวบอกเพิ่นไปตัวได้ต่อ
แล้วมาเว้า แต่เก่ามันคืนกล้วยแล้วมันโศกเด่นใหม่ๆอยู่นี่
รถเรื่องของรถ
ลดลง
เฮ้ยเดี๋ยวมันตาย
ทะเบียนรถหาสามเจ็ดงวดนี้บ่พ่อ
เออสามเจ็ดก็ คันที่ซื้อสามเจ็ดนั่นสองเจ็ดยังงามก็
เอารถกับรถเอาตัว รถคนเดียวพาลงไปแง่นี่เดี๋ยวมันตายว่าหัน
อืม
ที่คันคันบอกตัวเดียวมัน มันนั่นผลมันเสี่ยงผลสิบอกสิสิบอกตัวกันไว้อีกตัวหนึ่งเออตัว
บอกตัวกันเดี๋ยว
สองเจ็ด
ตัวกัน สองเจ็ดนั่นแหละ
สองเจ็ดสามเจ็ดเอาไปรถ
บ่มีตัวอื่นอีกนี่แหละตัวกัน มันบ่ใครออกแต่ว่าค่าเทียมัน
อ๋อโค้งสุดท้ายเลยสิให้ตัวกันนำ
ปีนท้อง เออกันน้ำ
ตัวเน้นคือเก้าศูนย์
ศูนย์เก้า
ตัวนี้คือศูนย์เก้าวะ
อ๋อศูนย์เก้า
ตัวร่องนี่สองเจ็ด บอกวางสั่นบอกสองคู่เท่านั้นล่ะบนรางกลับบ่กลับก็เรื่องของ
ศูนย์เก้าแล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้
ท่าน ท่านท่านผู้มักเสี่ยงดวง
คนไปเพิ่มเอาอีกเลยได้ลอตเตอรี่
ทั้งหลายแหละ
อืม
พอไปเพิ่มอยู่เลยลอตเตอรี่ร้านเอามาให้มาเจ้าคู่หนึ่งเส้นทำแม่นยังบ่ลักลอยเราไม่เพิ่นเบิ่งแน่
อื
ลงท้ายด้วยศูนย์เก้าลักลอยบ่เกี่ยว
ม
โอ้เดียวเอาตัวตัวท้ายเลยแม่นบ่ครับ
เอาเจ้าตัวท้ายกันถือรถที่หนึ่งยังสาธุล่ะ
อ
บ่เคยถือื
ม
งวดหนึ่ง
คันถือรางวัลที่หนึ่งให้หนูมาถ่ายคลิปนำแหน่เด้อพ่อ
เออเออ <laughs> ช่วย ยังมันจบจะภาคใต้ภาคล่างอื่นหลายตั้งเอาเจือกได้หรอ
ให้ แม่นเอ้างวดว่าหันน้องสีเด้อค่ะ
แน่
รถที่รางวัลที่หนึ่ง
สองสีได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยมาหัน
อืมแถวใกล้
คือครับ
อยู่อำเภอหนองสีเด้
ใกล้แล้วใกล้แล้วจังน้อยก็หอยเมฆดอก
จักหน่อยก็อำเภอห้วยเม็กดอก
เออกฐินคือกันอยู่ตั้งอำเภอเนาะ
ครับ
อืม
หนึ่งหกกันแล้วพาบอกเพิ่นเพิ่น
เรื่องนี้ แต่ศูนย์
อะไร
เพิ่นไปซื้อหนึ่งหกเพิ่นถือหกโตเพิ่น
เก่าอย่างเดียว
อ่าตัว เอาอัน นี่เราคือ
แต่ศูนย์เก้าเด้นั่นสี่ใบพุ่น
อืม
หยังก็สร้างรักด้อยบ่เกี่ยวลงไทยว่าศูนย์เก้าเอาอย่างเดียว
อืม
บอกลูกชายยุงเทพว่ามันซื้อสิบใบแล้วหาแปดเขาไว้ไรนั่นก็ได้จักได้มาเจ็ดดอก
พวกอายุข่อยเด้
ศูนย์เก้า
ผู้ผู้พอบ่มักศูนย์เก้า
อายุแน่
แต่ว่าโตกันตัวใดก็พอสองสองเจ็ด
สองเจ็ด
เจ้าซื้อเจ้าซื้อ
นี่ละตัวที่มาได้ มีมีแค่นั้น
เจ้าซื้อศูนย์เก้าแม่นบ่
สูตรสูตรนี่มีมีแค่สองตัว
มันก็ต้องซื้อห้าแปดเพราะว่าศูนย์เก้ามันเป็นพ่อสอเกิดข่อย
นี่ละตัวแต่ว่าบ้งกลมใบตัวนินพวกพวกเสี้ยนเรียกเออพวกเสี้ยนเรียกเขาเจ้ารู้ไว้ดอกก็เลยมักศูนย์เก้า
เน้นศูนย์เก้า
อืม
ละตัวตรง ตัวตัวเต็งตัวเต็ง
สมมติ ตัวตัวเน้นเนาะ
ตัวเออว่าคือเจ้าแม่น
ให้ให้
ตัวเน้นเน้น
อยู่ไปเออเน้น
ให้ให้ให้เน้นศูนย์เก้าตกกันคือสองเกต
นั่นละเออว่า นั่นละมีเท่านั้นรับรองว่าบ่กล้ากล้าเบิ้ลดอกเรียกเบิ้ลกับเบิ้ลเก่าๆเท่านั้นละให้มันเบิ้ลมากเลย
อืม
เบิ้ลกับบ่ย่าน
อืม
ว่าย่านเพราะว่ามันมีเก่าห้องอยู่แล้วมันก็มีเหยียบเหยียบเท่ามั่วตัวนี่ก็เท่านั้นละ
ครับ
อื
ว่าตัวมูกับ
<laughs>
ม
แม่นเจ้าเจ้าของก็ซื้อ
อ่า
เสียหอดเจ้าของเสียหอดผู้มักน้ำแต่ว่าผู้เขาเจ้ามักเหรียญเขาเจ้าบ่ว่าเฮาโนราเนาะ
อืม อืม บ่ว่าเลขสองคู่หนึ่ง
เอ้ยทั้งเฮาบ่ได้ไปบังคับเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เสียงโชคเสียงดวงเนาะ
เสียงโชคเออ
เอฟ ซี ว่าชอบพ่อสายพ่อสายพูดตรงๆพะนะ
เออตรงอีหลี
เป็นคนตรงๆดีพะนะ ตรงใกล้ตัวเพิ่นบ่ซองเบิ่งกล่องหนู <laughs> หนูถ่ายไปใส่เพิ่นนำซองเบิ่งกล่อง
ตา ตาบ่ใครดีวะ
ตาเพิ่นบ่ดี
ตาบ่ดีจะพัดสารเหียไหม
อื
อืม
มอืมอืมอืมโอ้ลุงโอ้ลอตเตอรี่เพิ่น
เห็นมัวมัว
อ่าลอตเตอรี่เพิ่นให้เบิ่ง
เออลอตเตอรี่ เออ
ใบนี้ก็ศูนย์เก้าอีกคือเก่า
อ๋อ
ศูนย์เก้าอีกก็เก่าเด้
เอ้า
ว้ายศูนย์เก้าอ้อยต่อยได้พี่น้อง
เออ
บ่ฝันว่าคนเอาทองมาให้ติพ่องวด
บ่ว่าได้ฝันไหมบ่ฝันกับ
เพิ่นเอาหยังมาให้
ศูนย์เก้าศูนย์เก้า
ที่เก่า
อ๋อบ่ฝันก็ซื้อคือเก่า
บ่บ่ฝันกับเทือเก่าเด้พ่อ
นี่คือตัวเน้นของเพิ่นนะครับเด้อตัวเน้นของเพิ่น
อื ม
งวดนี้ละสิบหกพฤษภาละก้อน
เน้นคือศูนย์เก้าเลยบ่มีกลับ
ก้อนไถวานเข่ากันนะถือก้อนไถวานเข่ากันนะงวดนี้เคย
อืม
พ่อพวกกลับเก้าศูนย์มานำนะ
ถืออยู่
ของคนเป็นจังซั่นซื้อเลข
เพิ่นสิซื้ออันนั้นเอาเพิ่น
บ่ บ่บ่บ่เอามัน
วันนั้นมัน
สิเอา
นั่นเงินบ่หลาย
ออกหนึ่งสี่เพิ่น
เอกชน
ออกกันมันออกมาโลด
ก็ซื้อแต่สิบสี่ตัวเดียว
มันเปลืองทุนบ่พ่อ
เตรียมทุน
อ๋อ
เอาตัวมันสิออกรถเนาะ
เออ
อ๋อ
งวดงวดที่ออกหนึ่งสี่ก็ถือก็ซื้อแต่สิบสี่หางเดียว
เอาตัวมันสิออกเลย
สิบสี่หางเดียวได้ใช้รถสเล้งคันนี้แล้ว
เออ
เอาพ่อลิทธิพ่อนี่ถือเลขยามใดซื้อแต่หางเดียวตลอด
สี่พันเจ็ด ซื้อตัวเดียวตลอดเลยจนว่า
บ่กลับจักเที่ย
หาลังเทียกับปีนเผาตัวหน่อย
อื
ซื้อศูนย์เก้าของเทียลังเทียก็ออกเก้าศูนย์แต่ว่ามันหน่อย
ม
แต่มันเปลี่ยนเผาก็ถือว่าเอาดวงท่านได้มา
อืม
ดวงท่านไม่มา
ส่วนมากมัน
อืม
เออให้มันปีนท้องรถเรียก
อืม
อ่า
ผู้สลาดเพิ่นก็กลับเอา
นี่ละนี่กัน
แต่ว่างวดนี้ให้กันแค่สองเจ็ด
สองเจ็ดบ่บ่มีเกินนี่เลขเลขมีแค่สองคู่เท่านี้
กันไว้ อื
อื
ม
คอยให้คอยบ่
มตัวเน้นคือศูนย์เก้าตัวกันคือสองเจ็ด
แล้วกลับเราตัวไปนี่
อ่อนศูนย์เก้าเจ้าเจ้าได้เจ้าใบว่าของข่อยสาม
ได้สี่ใบบ่แม่นติ
ที่เขาเลย
เอาเลขชุดกับสองใบ
สี่ตัว นี่เด้นี่เด้
โอ้โอ้โอ้
นั่นดิ
สี่ใบ
โอ้ที่ใบดิ
เออก็บอกไปทัวเนาะ
ได้แปดพันอยู่จน
อื
เลขชุดกับสองใบ
ได้เท่าไรก็ดีหมด
ม เน้นศูนย์เก้ากันสองเจ็ด
หวังอยู่แล้ว คันคือว่าหันว่ามันซ้ำถือแล้วเลยไปตึกเนี้ยเปล่ากับหลานมือเรียกว่าคนที่สองย่ายหนึ่งผ้าหลานมาวันมามามานั่นแลนบาวน้ำใบนั้นคำแล้ว
ครับ
ย่ายเรียกออกตัวอะไรย่าย เขาว่าสิบหกกับสิบเจ็ดว่าสันละทิศแต่เท่ากับเท่าแล้วล่ะ โอ้ถือเรียกแล้วนี่ว่าสันดอกหยังก็จังเนาะกับสิบหกกับสิบเจ็ดเฮาเฮากันไว้หมดเลยเนาะ
อื ม ขนาดมือเลขออกยังไปตึกแหปลาซิวอยู่
ถือแหหลานหลานมาคุ้มมันหลานมีปีกับอาศัยเอาที่รถ
ค่ะ
เป็นแฮเปล่า
ไปน้ำเขา แต่ปลานิ่นสามเมีย
คือตัวเดียวติดหกไปออดรอด
ปลานั่นเต็มของ
อื
มีเท่านี้เราคันว่ายังมาทำสัมภาษณ์เลขก็ได้
ม โค้งสุดท้าย
ครับก็อันมันจ้อมือน่ะนะก็เลยมาย้ำอีกว่า
พอก็ได้ เออ เออมาย้ำอีกสิเปลี่ยนสิเขียนบ่เรียกว่าที่ตัวเก่ายืนยันตัวเก่า
ครับ
ย่านพอเปลี่ยนตัวใหม่ฮะพอฝันเห็นสามตัวแดงครึ่งๆสิแม่หนูเลยอยากมาถาม
พอผู้ เออ บ่อัน บ่บ่บ่ค่อยอันนี้นั่นเพราะว่านี่ล่ะตัวเออ
เด็กแล้วบ่ค่อยมีสามตัว
สามตัวมันถือยาก
ถือกสี่งวดหางวดนี่มีแต่สองตัว
สองตัวสามบ่ใครเข่าละ
อื
บ่สมองมันแล้ว
ม พ่อเฮ็ดสูตรแต่สองตัวสามตัว
เออสองตัวสามตัวหาบ่คนหาบ่พอ
แล้วก็บ่เอาหลายคู่แค่คู่เดียวสองคู่
เออบ่หลายครู คนหาหลักสิบแต่กี่คนหาหลักสิบหลักหน่วย เข่าบ้างบ่เข่าบ้างว่านี่ก็เลยมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาหมุนอุ้ยปุ้ยแล้วจักกันไดเป็นอันใดล่ะห้างเจ้าก็อ่านหนังสือเด้เขามาบอกวิธีคิดจังซั่นจังซี่ไปซื้อหนังสือเลขนี่ติไปหวยเม็กนี่หมดเงินเป็นหมื่นแล้วซื้อมาเบิ่งพวกฟังเลขพวกหยังเนี่ย
ค่ะ
อื
หนังสือวิจารณ์เลขพอก็เบิ่งกันเด้
มครับ
เจ้าจื้อได้ว่าหวนมันออกหกหนึ่งแล้วซื้อตัวเดียวสามร้อยบ่กลับ
เขาเอิ้น แนะแนวทางซื้อสลากเนาะเขาก็บ่แนะนำล่ะโจ้ซื้อดูเล่มได้ยี่สิบห้าบาทแหม
อื มอ๋องวดงวดออกหกหนึ่งล่างนั่นก็ถูก
สมุดหวยเลข ถือดูอยู่บ่กลับเด่นนี่กินเข้า
เพิ่นบ่กลับมีแต่ข่อยถือ
อื
เลขมันออก
เพิ่นบ่กลับหัวนั้นมัน
ม
คัดๆบ่เลขบ่มักบ้านเลขที่ก็ร้อยหกสิบ
ออกหกหนึ่งเพิ่นซื้อ
บ้านเลขที่ร้อยหกสิบ
อืม
รอคนนั้นไปหนึ่งหกศูนย์
นะครับ
เอาคืองวดคือได้ยินว่างวดว่าหันแม่แล้วก็ฝันว่างูเออแม่บ่ได้ฝันแม่นบ่งูเข้าบ้านเนี่ย
เออมันก็นั่งเงี้ยไก่ทงบ่มันเขามันงูดังแหมันหลายพอเราอยู่นอกทงลูก
อืม
งูดังแหเห็นไหมข้อนี้เหลี่ยม
อ่า
มาเข้าบ้านเอาเลขบ้านก็ถูกอยู่เด้หนึ่งหกศูนย์มันก็ออกหนึ่งหกอืม
มันบนบักเอาดอก เออก็ถือ จังว่าแม่ป้าเพิ่นซื้อแต่ศูนย์หกหนึ่งหก บ่มักพอนะ
ข่อยก็เลยบอกเขาเจ้าว่าปีนกลับนะแม่ฮะมันออกศูนย์หกหกศูนย์มันเก่า
มันออกหนึ่งหกหกเก้ามันออกหนึ่งหกเหรองวดว่าหัน
บ่แต่เก้าเก้าอันเก้ากับหกมันตัวเดียวกันงวดนั้นมันออกหนึ่งศูนย์หกมันบ่ข่อยก็ถือหนึ่งข่อยก็ซื้อหนึ่งหกหนึ่งหกศูนย์งวดนั้น
เบิ่งเด้อ
อื
ศูนย์หก
ม
ไปเขียนไหม
สิบหกโอ้เลขเลขมันออกวันที่จนเนาะ
ฝันได้หนึ่งศูนย์หกไปเขียนแต่หนึ่งหกศูนย์มีได้ได้ตัว
อื
ดวงอีหลีเด้คนที่บอกนี่แหละคนสนใจ
ม ข้อสิตามว่าเลขพอมันน้อยโตบ่หลายโตถูกก็ถูกมัน
คอยคอยบอก หน่อยตัวมันมันมันเสียก็บ่เสียใจ
นั่นล่ะ
บ่ถูกเขา
ถือ
เราเป็นจัง
เจ้าก็บ่
ถือถือ
ซั่นล่ะ
ว่า
เออถือถือ
เออเราเป็นจังซั่นล่ะ
ผู้ลางคน
มันได้กำไรอะเนี่ย
ยาวเป็น
ครับ
เออเราซื้อเลขจังซั่น
ผู้ลังคนพอไงหยังมันมันลงคลิปว่าอย่างนี้สูตรพอสั่นเรียกโอ้ยแต่ว่าอย่างเนี้ยหลายครูว่าปวดหัวบ่ถูน้ำดอกมีเงินพ่อถุงปุ๋ยบ่
อืมสรุปว่าพ่อสายว่าให้เลขบ่หลายหลายโตให้
บ่เอา เออมีมีมีเท่านี้สูตรแล้ว
ศูนย์เก้าเป็นโตเน้นสองเกตเป็นโตกันพ่อว่าอย่าเอาไปหลายโตเขาคือเขารุดคือรุดจังบ่ได้เสียใจนะคะบ่ได้ลงทุนหลายสำหรับคนทุนน้อยห้ามพลาดนะคะ
บ่มีสูตรอื่นอีก เออ เออ ร้อยคูณร้อยกับ
ข้อซ้ายเพิ่นใจเดียวรักเดียวนะครับเด้อตับเดียวอีกต่างหาก มีปอดเดียวบ่พ่อ
เออ บางครั้งก็เฮียอยู่
หยอกเด้อค่ะเว้าหยอกเด้อพ่อ
เออบ่เคยบ่บ่เคยต่อยมวยเมียเร็วอยู่แต่กี่ห้วย
เมียกับเมียกับมีผู้เดียว
เออ
อ่า
<laughs> หยอกเพิ่น
ถ้าจะเป็นหนุ่มเบาสิหรอกถ้าถ้ารุ่นเด็กน้อยหมู่นี่คือว่าตีคนมัดเดียวบ่อยู่พุ่นแล้ว
อื
อ่า
พอได้กี่
ม
ครับ
เดี๋ยวนี้มันคือว่าอายุมันอะไรแขวก็บ่มีแต่แล้วการ
อายุหลายแล้วนะ
อ่า
กินอาหารนี่ยังก็บ่เต็มที่
อ่า
เว้าที่หรอกบ่เคยเป็นนักมวยหรอกเออพวก
แซ่บ แซ่บแซ่บปานใดก็กินบ่ได้อยังใจแม่นบ่ครับ
เว้าม่วน
แม่น
ตอนนี้
เว้าม่วน
ยายนี่ก็ซื้อเนี่ยมาอยู่กลางเวียนนี่ก็ได้
นี่แต่ว่าพอพอถามอายุเพิ่นในห้างเพิ่นเกิดก่อนเจ้า
ห้าสิบเก้าปีนึง
เนาะก็ห้าสิบเก้าปีก็เกิดก่อนนั่นล่ะ
เออ
เกิดก่อน
อืมก็อืมก่อนอยู่บ่หลายปีสิ
ครับ
ค่ะ
ได้สิได้เงินผู้สูงอายุเดือนตุลานี่ล่ะ
อื
อ๋อ
ไปขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
ม
อ๋อครับ
อืมตอนนี้บ่ทันได้เงินผู้สูงอายุได้เงินเลขไปก่อน
เออ บ่ เออเออคืออยู่เพิ่นสิสู้ไข่ห้วย
อืม
อ้าวให้เอฟซีส่งมานกันแนวทางของพ่อสายนะคะ
มันสิมาเลขไว้ก่อนเออ เออ
ขอให้พ่อสายถือเลข อีกคือเก่านะคะ งวดนี้ถ้าถืองวดนี้จะเป็นงวดที่หกบ่ค่ะ
เออ
สูตรนี้คันเขางวดนี้เขางวดที่หก
มันมันมันป่าปล่อยปล่อยร้อยนวลไปมันบ่มั่นใจบ่ทันได้มั่นใจเลยบ่กล้าวางเงินบ่กล้าซื้อ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันก็ใจน้อยอยู่มันก็หัวตะเข่า
อืม
ก็เลยนำเลยนี่แล้วบัด
ครับ
ตะกี้เบิ่งซื่อๆบ่กล้าลงทุนหัวแต่สิลงทุนงวดงวดที่ผ่านมา
เออ เออ ช่วยช่วยในใจเร่งเบิ่งห่วยมันแมนอยู่
กับงวดนี้
เป็นจังซี่ล่ะบ่ได้บอกก็ว่าเอาเพิ่นซื้อแต่ตัวเดียวจังซี่ล่ะ
ตัวเนี่ยว่าก็เลยเอางวดที่หก
อืม
เทิงบ่กลับ
อืม
ปัดออกได้สิบหกตัวเดียวโคโลจะเงิดบ่บ่กลับจ้อยโอ้ยมันแม่นอยู่
อื มแม่นคักเนาะ
ว่าว่า ว่าว่าบ่ชิวก็ชิวเด้เนาะลูกเนาะ
คิว
แม่นบ่
เกี่ยว
คิว
เออสำคัญคักก็พระบรรหาผลต้น
อยู่ครับ อืม
ก็งวดนี้มันสิแม่นอีกบ่ทันละเว้าก็คือคุย
<laughs>
แม่นแม่นแม่นงวดนี้ล่ะงวดมันสิแม่นคักเนาะ
โม เออบ่บ่คุยนี่เว้าตามความซื่อ
บ่ได้คุยเว้าความซื่อ
เออบ่บ่ได้ตัว
เฮาลงทุนเฮาก็ต้องมั่นใจเฮาเนาะเนาะอืมเฮาคิดว่าสิถือตัวเฮาจะค่อยลงทุนเนาะ
แม่นอยู่ ถูกต้อง
อ้าวให้ได้
แม่นบ่ครับ
คันผู้ใดย่านเสียอย่าซื้อ
โชคได้มาน
ครับคันย้านเสีย
แค่นั้น
ให้
อย่าซื้อ
บัดนี้ไป
ได้เฮ
คัน
ซื้อ
ดังๆนำกันเด้อค่ะ
เออ คันคันบ่คิดว่าสิถือพอก็บ่ซื้อซ้ำ
แม่น
ไปซื้อหวย
เสียดายเงิน